มาดูสูตรลัดในการคิดเปอร์เซ็นต์นะครับ วิธีนี้จะทำให้เราคิดได้แบบไวมากครับ อันนี้คือกรณีที่ไม่มีเลขศูนย์นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ผมเคยสอนสูตรลัดการคิดเปอร์เซ็นต์แบบไวมากไปแล้ว ซึ่งอันนั้นจะมีเลขศูนย์อย่างน้อยสองตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูที่คลิปเดิมได้เลยครับผม ส่วนคลิปนี้จะเป็นการคิดแบบกรณีที่ไม่มีเลขศูนย์ครับ โดยเราสามารถให้เอาตัวเลขนี้เอามาคูณกับตัวเลขนี้ได้เลยครับผม อ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบเจ็ด คือเท่าไหร่ เราก็เอาห้าคูณสามสิบเจ็ดไปเลยครับ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ใส่ห้าทดสาม ห้า สาม เป็นสิบห้า บวกตัวทดสามเป็นสิบแปด พอเราได้อย่างนี้แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราใส่จุดทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ นับจากข้างหลังมาสองตัวครับ อันนี้ก็จะได้ หนึ่งจุดแปดห้า นั่นเองครับ สรุปก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สามสิบเจ็ด ก็คือ หนึ่งจุดแปดห้า นะครับมาดูข้อต่อไปครับ เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ สี่ร้อยห้าสิบสาม อันนี้คูณกันได้เลยครับเราลองตั้งคูณกันนะครับ ค่อยๆทำไปจะได้เข้าใจครับผม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ด ทด สอง เก้า ห้า สี่สิบห้า บวกตัวทดสองเป็น สี่สิบเจ็ด เก้า สี่ สามสิบหก บวกตัวทดสี่เป็น สี่สิบ จุดทศนิยมสองตำแหน่ง ทศนิยมเรานับจากด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะได้ สี่สิบจุดเจ็ดเจ็ด อันต่อไปนะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อยห้าสิบเจ็ด เราตัวเลขคูณกันเลยครับ อันนี้ครับ คูณกันได้เลยครับผม อ่ะ ลองมาตั้งคูณกันนะครับ สามร้อยห้าสิบเจ็ด คูณด้วย ยี่สิบสาม อ่า สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง สาม ห้า สิบห้า เป็นสิบเจ็ด สาม สาม เป็นเก้า เป็นสิบ อ่า อันนี้ สอง เจ็ด สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง สอง ห้า เป็นสิบ เป็นสิบเอ็ด สอง สาม เป็นหก เป็นเจ็ด ก็เป็นหนึ่ง สิบเอ็ด ทดหนึ่ง เป็นสอง เป็นแปด อ่ะ ทีนี้ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง จุดทศนิยมสองตำแหน่งเช่นเดิมครับ นับจากข้างหลังมานะครับ อันนี้ก็จะได้ แปดสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นั่นเองครับ อ่ะ ทีนี้ข้อต่อไปนะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ สี่พันสองร้อยแปดสิบห้า ใช้วิธีเดิมครับ เอาตัวเลขมาคูณกันเลยครับผม อ่ะลองมาตั้งคูณกันนะครับ สี่ สอง แปด ห้า คูณยี่สิบเอ็ดนะครับ ห้า แปด สอง สี่ อ่ะ ห้า สองเป็นสิบทดหนึ่ง แปด สอง สิบหก สิบเจ็ดทดหนึ่ง สอง สองเป็นสี่เป็นห้า สอง สี่เป็นแปด ห้า แปด เก้า เก้า แปดอ่ะก็จะได้แปด เก้า เก้า แปด ห้า ทีนี้เราก็ใส่จุดทศนิยมสองตำแหน่งเช่นเดิมครับนับจากข้างหลัง อันนี้ก็จะได้ แปดร้อยเก้าสิบเก้าจุดแปดห้า นั่นเองครับมาดูข้อต่อไปนะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ แปดสิบแปด เอาตัวเลขมาคูณกันครับผม นี่ครับคูณกันเลยครับ อ่า แปดสิบแปด คูณสี่สิบสอง แปด สอง สิบหก สอง แปดก็สิบหกเหมือนเดิมบวกตัวทดเป็นสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ แปด สี่ สาม สองใส่สองทดสาม แปด สี่ สาม สอง บวกสามเป็นสาม ห้า อันนี้ก็หก เก้า หก สาม อันนี้ก็จะเป็น สามสิบหกจุดเก้าหก นั่นเองครับอันนี้จุดนะครับ ทีนี้มาดูข้อต่อไปครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยยี่สิบสอง แล้วก็เก้าสิบเก้าไปคูณสองร้อยยี่สิบสองได้เลยครับ อันนี้คูณกันนะครับ อ่ะลองมาตั้งคูณกันครับ สอง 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 คูณ เก้าสิบเก้า เก้า สอง สิบแปด ใส่แปดทดหนึ่ง เก้า สอง สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า เก้า สอง สิบแปดบวกหนึ่งก็เป็นสิบเก้าอีก อ่ะ เก้า สอง สิบแปด ทดหนึ่ง เก้า สอง สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า เก้า สอง สิบแปดบวกหนึ่งก็เป็นสิบเก้าอีกครั้งหนึ่ง อ่ะนี่นะครับ แปดบวกศูนย์ได้แปด เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดทดหนึ่ง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดบวกทดหนึ่งเป็นสิบเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบตัวทดหนึ่งเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกตัวทดหนึ่งก็เป็นสองนะครับ อันนี้ก็จะได้ สองร้อยสิบเก้า จุดเจ็ดแปด นั่นเองครับผม สำหรับข้อสุดท้ายนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของสิบห้า เป็นเท่าไหร่ครับ ใครตอบได้ช่วยคอมเมนต์ตอบหน่อยนะครับผม